สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เช้าหน่อยนะครับ วันนี้ประมาณ 6:30 นนะครับ ผมหรั่งนะฮะ จากช่อง Chevrolet อัปเดตโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งทางที่สามารถติดต่อได้ก็คือทาง Facebook Fanpage นะครับ Chevrolet อัปเดตโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Chevrolet สาขารัตนาธิเบศร์นะครับ วันนี้จะ ส่งมอบ เช้ามากครับวันนี้ครับ น่าจะเช้าที่สุดของเดือนนี้แล้วฮะ กับการส่งมอบรถยนต์นะครับ รุ่น X-Cab LT แต่งซิ่งนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะว่า เป็นยังไงบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสัมภาษณ์เขานิดนึง เพราะว่าเขาซื้อคนเดียวใช้เงินออกรถเพียง 60,000 บาท ไม่ต้องค้ำนะครับ เคสนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมครับ นี่ครับ อันนี้คือรุ่น X-Cab LT สีน้ำเงินนะครับ หรือว่าสีบูเมียเวนะครับ อันนี้คือการตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับบรรยากาศการตกแต่งของคันนี้ นะครับ คันนี้ใส่ล้อ CE 28 นะครับ ล้อหน้าก็ 245 45 18 กดหน้า 1 นิ้วนะครับ นี่ อันนี้ล้อหลังนะครับ 255 45 18 นะครับ กดลงมา 2 นิ้วนะครับ นี่ อันนี้คือด้านท้ายนะครับ มีแผ่นปิดท้ายซิ่ง มีค้ำหลบป้ายให้ แล้วก็ลูกค้าเลือกท่อซิ่งนะครับคันนี้ครับ อันนี้คือของที่ลูกค้า ได้รับกลับคืนนะครับ นะฮะเจ้าของกำลังทำพิธีอยู่ครับ ตื่นเต้นไหมฮะ <laughs> เช้าเลยเช้าเลยวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวให้ลูกค้าทำพิธีเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เซ็นเอกสารแล้วก็สัมภาษณ์นิดนึงนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วครับสำหรับการรับรถวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ลูกค้าได้ทำการเซ็นเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในการตอนการพูดคุยแล้วก็สอบถามถึงการซื้อรถคันนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือซื้อคนเดียวไม่ค้ำเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมเลยนะครับ แล้วก็พูดคุยกับลูกค้าท่านนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คุณฐิติศักดิ์
ครับ
ครับผม ซื้อคนเดียว
ซื้อคนเดียวครับ ไม่ค้ำ
ไม่ ค้ำ ยืนยันเนาะ
ครับยืนยันครับ
ดาว 20%
ดาวน์20%ครับ
ใช้เงินออกรถ
60,000
60,000 บาทแล้วก็แต่งตามรูปตามคันนี้เลยเนาะ
ครับ
ก็คือตามนี้คือลูกค้าไม่ได้เพิ่มตังค์เนาะ
ครับ
มีอย่างเดียวคือท่อ
ใช่ครับ
แค่นั้นเองแล้วเป็นไงฮะรถสวยไหม
สวยครับ ถูกใจด้วยครับ
ถูกใจเลยเนาะ
ครับ ดีไซน์เองด้วยครับ
ก็ลูกค้าเป็นคนดีไซน์เองครับผมมีหน้าที่แต่งตามลูกค้าแค่นั้นเองแล้วก็ที่สำคัญคันนี้จัดแป๊บเดียว
ใช่ครับ
จัดปุ๊บผ่านเอาเลย
เอาเลยครับ
สวย
สวยครับ
รถสวย ก็คือขั้นตอนของลูกค้าก็คือส่งเอกสารมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่งเอกสารมาก่อน
ยุ่งยากไหมฮะ
ไม่ครับ
ผ่าน
ง่ายมากเลยครับ ผ่านง่ายเลยครับ
แล้วก็ลูกค้าดูผมมาทางไหนเอ่ย
ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยครับ
YouTube เนาะ ลูกค้าดูที่อื่นมาก่อนไหม
ก็เคยมองดูครับ
อ๋อก็ อย่างว่าเนาะ
ครับ
ทางเลือกเยอะเราก็แค่ดูแค่นั้นเองแต่ผมดีใจที่คุณเลือกผม
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็ดีไซน์ตามที่คุณต้องการน่ะรถคันนี้ เพราะตอนนี้รถสีน้ำเงินผมบอกนะฮะตอนนี้สำหรับลูกค้าที่ออกช่วงปีใหม่โทษทีช่วงสงกรานต์นะครับรถต้องรอนะครับรถสีน้ำเงินนะครับตอนนี้ครับมีจำนวนจำกัดนะครับ แต่รถสวยสีน้ำเงินยอมรับแล้วก็ ฟิล์มโอเคเนาะ
ครับ โอเคครับ
ตอนนี้คือทุกอย่างสมบูรณ์หมด
ครับ
นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่ปล่อยรถเช้าแล้วก็
เช้าเลย
<laughs> เช้าเลยครับแล้วลูกค้า happy ตามเงื่อนไขและคือจบจริงตามโปรเนาะ
ครับ จบจริงครับ
เพราะว่า เราไม่ได้ make ขึ้นมาอันนี้คือผมไม่สามารถที่บังคับลูกค้าพูดได้อยู่แล้วลูกค้าได้ยังไงลูกค้าพูดอย่างนั้นเนาะ
ครับ
ครับผมก็โอเคครับขอบคุณมากสำหรับ
ครับ
ที่ใช้บริการผม
ครับ
โอเค แล้วก็เดี๋ยว ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก็เป็นอันเสร็จแล้วครับครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ป้ายแดงแต่งซิ่งสีน้ำเงิน แล้วก็ที่สำคัญก็คือซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 60,000 บาทนะครับตอนนี้ลูกค้าเดินทางออกไปแล้วได้ยินเสียงไหมฮะเสียงดังมากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจโปรโมชั่นแบบนี้หรือว่าอยากลองจัดไฟแนนซ์ดูว่าจะผ่านเงื่อนไขแบบลูกค้าท่านนี้หรือเปล่าก็เข้ามาทักทายกันได้เลยครับ ก็จะมีทาง Facebook YouTube ทั้ง LINE แอด LINE ธรรมดานะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับผมยินดีบริการทุกเคสนะครับ รับสายทุกคนนะฮะก็คือ8โมงเช้าถึง6โมงเย็นผมรับสายทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลากลับก่อนนะครับกับการส่งมอบรถยนต์เชฟโรเลต ป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ